ว้าวว้าวว้าว เอาพุ่มไม้บักเอากูถอดพุ่มไม้ไม่ได้เอากูถอดพุ่มไม้ไม่ได้เอากูถอดพุ่มไม้ไม่ได้เออกูถอดพุ่มไม้ไม่ได้ โอ้ตายพุ่มไม้ก็ถอดไม่ได้สภาพแล้วกูจะยิงใครโดนเหรอทีนี้ ดาวดาวดาวเนี่ย เฮ้ย
พี่ใจเย็นนะอยู่หลังบอลพี่ทำลายบอลได้เลยทำลายบอลทำลายบอลสวย
เนี่ยมันถอดไม่ได้เนี่ยดูดิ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 กดแล้วเนี่ยดิปะกดแล้วมันไม่ออกให้เนี่ย เฮ้ยมันมีตัวขวามือไอ้เนี่ย ลงไปเลย เลี้ยวขวาอีกทีนึงด้านหน้าเลย ด้านหน้าตรงนู้น นี่แหละน้อง ยิงแดงแป๊ดแบบมองไม่เห็นเป้าเฮ้ยยิงแดงแป๊ดแบบมองไม่เห็นเป้าเว้อ ว้า เฮ้ยยิงแดงแป๊ดแบบมองไม่เห็นเป้าอ่ะงงงงครับน้องๆ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะทุกคน เวอร์ เวอร์เกินไปเปล่า เฮ้ยเวอร์เกินโอ้ยขับรถชนตัวเอง โอ้โหพุ่มไม้กูอยู่โคตรนานเลย พุ่มไม้กูอยู่โคตรนานคนดู แดงแป๊ดทุกตัว เฮ้ย แดงแป๊ดทุกตัวเลยครับ พุ่มไม้อยู่อย่างนาน เฮ้ย เฮ้ยมองไม่เห็นทาง มองไม่เห็น ยิงมั่วๆอันนี้คือยิงมั่วจริงๆมองไม่เห็นเลย ว้า พุ่มไม้พุ่มไม้แชมป์ เป็นพุ่มไม้ถอดไม่ได้จนแชมป์ บ้า พรางตัวจนแชมป์เลยอะครับพี่เอ็มพรางตัวจนแชมป์เลย เวอร์เกินไปหรือเปล่า พุ่มไม้แม่งเวอร์เกิน เฮ้ย มองไม่เห็นเป้าเลยอะไอ้บ้าแต่ยิงแดงแป๊ดทุกตัว มองไม่เห็นเป้าเลยแต่ยิงแดงแป๊ดทุกตัวเลยว่ะแม่งเวอร์
กดติดตามเป็นกำลังใจให้แดงแป๊ดด้วยนะ